สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนทาง YouTube หลักกะ เอฟ ซี ของเซลแคททุกผู้ทุกคนนะคะเมื่อนี้นะคะกะกลับมาพบกับเซลแคทสนุกค่ะเสียงอีสานคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้นะคะแคทกับยูที่ร้านสนุกคาร์นะคะลูกค้าอ่ารถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา รถไว้ใช้งานรถแคปเกียร์ออโต้นะคะ เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์พ่อแม่พี่น้องแน่นอนนะคะ เป็นเจ้า Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Prestige นะคะ เจ้าตัวนี้เนาะ รถสภาพสวยๆนะคะลูกค้าสีบรอนซ์เงินสภาพสวยเลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน กว่าๆนะคะ ลูกค้าไมล์หน่อยๆเลยนะคะ ได้เป็นรถปีใหม่ไม่หน่อยนะคะ รถปีสิบเก้าเด้อนี่ รถสภาพสวยๆนะคะ ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ติดแครี่บอยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รถสวยๆใหม่ๆแบบนี้นะคะ รถคุณภาพเกรด A ลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ อยากได้รถไว้ใช้งาน โทรเข้ามาสอบถามเนาะ โทรเข้ามาสอบถามเซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ศูนย์เก้าห้า สองแปดหนึ่ง ห้าหนึ่งสามเก้านะคะ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งด้านหน้ากันก่อนนะคะ ลูกค้าด้านหน้านะคะ ได้สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์เงาๆงามๆฉ่ำๆมานะคะอ่าใหม่ๆเลยพ่อแม่พี่น้องหลอดไฟโปรเจคเตอร์สวยๆ ไฟนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกนี่เลยค่ะ สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมเลยพร้อมใช้งานนะคะรถสภาพสวยๆสีบรอนซ์เงินนะคะ สีสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าจะเป็นช่องลมนะคะ ลูกค้าช่องลมบ่แตกบ่หักเลยค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ กระจังหน้านะคะ ลูกค้าเป็นโครเมียมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยบ่ว่าสิเป็นโลโก้นะคะ ก็เป็นโครเมียมเงาๆงามๆนะคะ เดี๋ยวมาเมืองค่ะ ไฟด้านหน้านะคะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์สวยๆแบบนี้เลยลูกค้าสภาพสวยๆนะคะอ่า นี่เลยค่ะลูกค้าบ่ว่าสิเป็น ไฟตัดหมอกนะคะกับสภาพสวยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานนะคะ สีสม่ำเสมอแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสียอดนิยมเลยนะเนี่ย เป็นสีบรอนซ์เงินสภาพสวยๆแบบนี้ อ่าเดี๋ยวมาเมืองยางกันก่อนนะคะ ลูกค้าได้เป็นยางปียี่สิบนะคะ ดอกยางแน่นๆหนาๆนะคะ ลูกค้าดอกยางแน่นๆหนาๆนะคะแม็กซ์มีริ้วรอยในการใช้งานแน่นิดนึงนะคะ แต่ว่าบ่มีปัญหาในการใช้งานนะคะ ก้านแม็กนะคะบ่แตกบ่หักนะคะ ลูกค้าก้านแม็กบ่แตกบ่หักสภาพสวยสมบูรณ์แบบ ได้เป็นแม็กขอบสิบแปดนะคะยางปียี่สิบอ่ายางปียี่สิบสภาพสวยๆเลยพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมาเมืองซุ้มล้อนะคะ ลูกค้า ซุ้มล้อนะคะนี่เลยค่ะบว่าสิเป็นโตโชคนะคะ โตโชคอ่ะนี่เลยค่ะเดิมๆจากโรงงาน หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะลูกค้า หัวน็อตบ่มีการแกะการไขซุ้มล้อเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานรถสภาพสวยๆอาจสิเปื้อนในนิดนึงนะคะ ฝนตกเนาะเมื่อวานนี่อ่ะเดี๋ยวสีทำความสะอาดให้นะคะพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องห่วงเลย ได้รถไปใหม่ๆกริบๆแน่นอนสปาหายเรียบร้อยนะคะ บันไดคางนะคะลูกค้าแน่นๆหนาๆแบบนี้นะคะลูกค้าบันไดแน่นๆหนาๆเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเพราะว่าสิเป็นโลโก้นะคะ นี่เลยค่ะตัวไฮไลเดอร์เนาะก็เป็นโครเมียมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ เงาเงางามๆฉ่ำๆแบบนี้ เดี๋ยวมามึงกระจกค่ะลูกค้า กระจกนะคะเงาเงางามๆนะคะ เป็นโครเมียมแท้แน่นอนจากโรงงาน มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถแท็บติดแคลิบอย เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์พ่อแม่พี่น้องแน่นอนนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้รถสภาพสวยๆเบ้าจ้าประตูนะคะ ก็เป็นโครเมียมแท้แน่นอนจากโรงงานรถสภาพสวยๆเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงนะคะ มาเมืองค่ะเบาะด้านในนะคะเบาะสวยมากนะคะพ่อแม่พี่น้องการเย็บตะเข็บเส้นด้ายทุกเส้นนะคะ ลูกค้าบ่มีขาดเลยเบาะบ่ช้ำนะคะ ลูกค้าเบาะบ่ช้ำบ่ย่นเลยสภาพสวยๆอ่ะเดี๋ยวมาเมืองค่ะลูกค้าเบาะคนนั่งข้างๆเนาะสภาพสวยๆนะคะ ลูกค้าเบาะบ่ช้ำนะคะเบาะบ่ช้ำเลยนี่ค่ะ สภาพสวยมากนะคะ เกะนะคะสามารถเปิดได้นะคะลูกค้าเกะสามารถเปิดได้ อ่าเจ้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมามึงพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยนี่ค่ะ ลูกค้า เออบ่มีริ้วรอยนะคะ ลูกค้าบ่ช้ำเลย เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวสิสตาร์ทรถให้มึงอันเลขไมล์กันก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้อง สักครู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ รถสวยๆแบบนี้สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลย ขอให้พ่อแม่มีรายได้อาชีพที่ชัดเจนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องมีรายได้อาชีพชัดเจน จัดเต็มไปเลยลูกค้า ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ ไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบเจ็ดกิโลเท่านั้นนะคะ รถปีสิบเก้าไมล์อยู่ที่แสนสองไมล์หน่อยๆนะคะลูกค้ารถสภาพสวยๆไม่เดิมไม่แท้แน่นอนการันตีวารันตีไม่เดิมไม่แท้แน่นอน รถสภาพสวยๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากมาเมืองรถนะคะ มาได้เลยที่ร้านสนุกคาร่มเกล้าร้านซีอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้ารถสภาพสวยๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง รถสวยมากเลยนะคะ อ่ะมาเมืองคอนโซลด้านบนค่ะลูกค้าบ่ช้ำเลยนะคะ คอนโซลด้านบนสภาพสวยๆนะคะ บอมี่แบบว่าริ้วรอยนะคะลูกค้าคอนโซลบ่ช้ำเลย เกะด้านบนนะคะ สามารถเปิดได้นะคะ นี่เลยค่ะ สภาพสวยๆนะคะ คอนโซลกลาง ก็สวยอ่าเกะทุกอย่างเปิดได้นะคะ เปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลยนะคะ เจ้า Isuzu หนึ่งจุดเก้า Z โอ้ยรถสวยแฮงพ่อแม่พี่น้องอ่ะเจ้าตัวนี้นะคะ มึงเลยค่ะ มีหน้าจอคอนโซลกลางมีหน้าจอกล้องถอยหลังนะคะ หน้าจอ อ่าแอร์นะคะลูกค้ามาเมืองแอร์เป็นแอร์บิดนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ได้เป็นแอร์บิดนะคะลูกค้าได้เป็นแอร์บิดเนาะนี่เลยค่ะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เจ้าตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้อ่ามึงเลยค่ะลูกค้าสภาพสวยๆนะคะ หัวเกียร์นะคะ สภาพสวยๆเลย มึงเดี๋ยวเสียให้มึงหน้าจอค่ะ นี่เลยค่ะ ระบบนะคะ ระบบหน้าจอรับสายวางสายปิดจอ เป็นเอ่อมีระบบกันนำทางนะคะ หรือว่าตั้งค่าฟังเพลง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ต่างๆได้นะคะ เชื่อมบลูทูธอหย่างได้เลยนะคะ เจ้าตัวนี้มีหน้าจอสวยๆมีที่วางแก้วน้ำพร้อมนะคะ ลูกค้ามีที่วางแก้วน้ำนี่เลยค่ะกุญแจได้สภาพสวยๆแบบนี้นะคะกุญแจสภาพสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่มีอันกรอบกรอบอันนี้ มีเคสเคสเคสเอิ่นเคสเนาะเอิ่นง่ายๆซะเคสอย่างใส่ให้เรียบร้อยเลยลูกค้า รถสภาพสวยๆพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมาเมืองด้านบนนะคะ นี่เลยค่ะด้านบนนะคะ สามารถเปิดได้นะคะ เกะใส่เวนตรงเวนตาไฟเปิดได้นะคะ ที่บังแดดค่ะสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะบ่มีริ้วรอยนะคะบ่ขาดแสงสีสะท้อนในนิดนึงนะคะ เพราะว่าอ่ะตั้งทายอยู่หนาเอออยู่กลางลานเลยลูกค้าเนาะเห็นบ่ร้านนะคะสิอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องร้านสิอยู่ติดถนนใหญ่เนาะทางพุ่นก็สิเป็นบิ๊กซีนะคะบิ๊กซีร่มเกล้าลูกค้าสิเข้ามามามึงรถนะคะ ติดต่อแคทมาได้เลยนะคะ ที่บังแดดนะคะ ลูกค้าบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลย เพดานด้านบนนะคะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวพามึงเพดานด้านบนนะคะบ่ช้ำนะคะ ลูกค้าบ่ช้ำเลย ไฟสามารถเปิดได้นะคะ นี่เลยค่ะ ไฟสามารถเปิดได้นะคะลูกค้ารถสวยๆรถบ่ช้ำเบาะสภาพสวยมากเลยนะคะห้องเคียงเอาห้องห้องเคียงเพิ่นว่าห้องเครื่องเงียบๆเลยนะคะโอ้ยรถสภาพสวยๆรถเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงนะคะ เดี๋ยวมาเมืองโครงสร้างค่ะลูกค้าโครงสร้างนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน แผงประตูนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้าบ่มีริ้วรอยนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลยนะคะน้องบ่ช้ำเลยนะคะลูกค้าน้องบ่ช้ำเลยรถสภาพสวยๆเดี๋ยวมาเมืองค่ะลูกค้าหัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขเลยโครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นแคปสามารถเปิดได้นะคะ แคปสามารถเปิดได้ นี่เลยค่ะลูกค้าประมาณจะเป็นโตผนังแคปนะคะ หรือว่าประตูแคปลูกค้าสภาพสวยๆบ่มีริ้วรอยนะคะบ่ช้ำเลยอ่าบ่ช้ำเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเมืองหัวน็อตค่ะ หัวน็อตนะคะกับบ่มีการแกะการขายนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการขายนะคะ สภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะบ่ว่าจะเป็นนี่เลยค่ะเหลี่ยมน็อตทุกอย่างนะคะบ่มีการแกะการขายรถบ่มีส่วนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ รถสวยๆรถเดิมๆนะคะอ่ะ เบาะแคปนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเบาะแคปสภาพสวยๆเนาะเบาะหนัง ตรงนี้นะคะสามารถเปิดได้นะคะ มีอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงทุกอย่างให้ลูกค้าเมิดนะคะ มีผ้ายางนะคะ ลูกค้ามีผ้ายางรองฝุ่นให้นะคะ นี่เลยค่ะรถสภาพสวยๆเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลยพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ อยากได้รถไว้ใส่งานรถแคปสภาพสวยๆติดแครี่บอยนะคะบ่ต้องตากฝนตากแดดตากลมกันนะคะลูกค้าโทรเข้ามาหาเซลแคทโหลดนะคะ ที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าสองแปดหนึ่งห้าหนึ่งสามเก้านะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะลูกค้าบ่ต้องห่วงเลย สามารถออกรถได้ทุกอาชีพ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ พี่ๆอ้ายๆมีรายได้อาชีพที่ชัดเจนเนาะเป็นเกษตรกรก็ออกได้ค่ะลูกค้าทำไร่ทำนาก็ออกได้นะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพเนาะรถสภาพสวยๆลูกค้าแค่ดีดีนะคะ ประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลย เดี๋ยวมาเมืองซุ้มล้อค่ะลูกค้าล้อหลังล้อหลังนะคะ สภาพแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะอ่ะตัวนี้นะคะ ได้เป็นยางปียี่สิบนะคะ ลูกค้าเป็นยางปียี่สิบเนาะดอกยางนั้นยังแน่นๆหนาๆอยู่นะคะ ลูกค้าได้เป็นแม็กขอบสิบแปดนะคะสองห้าห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปดนะคะ เป็นยางปียี่สิบนะคะ แม็กเลยค่ะมึงเลยค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ แม็กบ่แตกบ่หักนะคะ ลูกค้าแม็กบ่แตกบ่หักบ่ร้าวเลยนะคะรถสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะมึงเลยค่ะซุ้มล้อนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานบ่ว่าจะเป็นตัวคัสซี่นะคะนี่เลยค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะรถบ่มีส้นหนักมีความจมน้ำเข้มใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตี warranty เลยนะคะ ว่ารถสวยรถเดิมแน่นอน สามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะลูกค้าอ่ะเดี๋ยวมาเมืองด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะรถสภาพสวยๆแบบนี้เลยพ่อแม่พี่น้องนะคะอ่ะติดแครี่บอยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้าลูกค้าต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมเนาะทางร้านติดแครี่บอยให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เออลูกค้าต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมเลยนะคะ ลูกค้าสนใจเข้ามาเมืองรถกันได้นะคะ เดี๋ยวมาเมืองไฟถ่ายค่ะ ลูกค้าไฟถ่ายนะคะบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองนะคะ ไฟฉ่ำๆแบบนี้นะคะเงาเงางามๆแบบนี้เลยพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ค่ะบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองนะคะบ่มีห้อยสะเก็ดหินเอียงบ่มีแน่นอนนะคะรถสภาพสวยๆนะคะ บันไดหลังค่ะ เน้นๆหนาๆแท้ๆเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยเพราะว่าจะเป็นโลโก้นะคะ ก็เป็นโครเมียมแท้แน่นอนจากโรงงาน Isuzu D-Max นะคะนี่เลยค่ะงามๆแบบนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ มีกล้องถอยหลังพร้อมนะคะ กล้องถอยหลังนี่เลยค่ะ สามารถใช้งานได้ทุกอย่างนะคะลูกค้ารถคุณภาพเกรด เอแน่นอนการันตี warranty เลยนะคะ กล้องนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโครเมียมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวแค่สิเปิดตกแครี่บอยให้ลูกค้ามึงก่อนนะคะ ขอเปิดก่อนนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะบ่ทันได้ติดตั้ง liner ใส่ liner ให้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ลูกค้ากระบะเนาะงามๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าอาจจะมีริ้วรอยแน่นะคะนี่เลยค่ะ ยังบ่ได้ยังบ่ได้แบบใส่ liner อีหยังเนาะค่ะ ลูกค้ารถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวมาเมืองค่ะลูกค้าหัวน็อตนะคะโครงสร้างเนาะหัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานรถบ่มีส้นหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มตัดต่อเครื่องบ่มีแน่นอน สามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะลูกค้ารถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะอ่าติดแค่บ่อยมากเป็นที่เรียบร้อยลูกค้ารถสภาพสวยมากนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะบ่ต้องห่วงเลยมีไฟแนนซ์รองรับลูกค้าทั่วประเทศนะคะบ่ต้องห่วงนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่ อ่ะมีเครดิตดีลูกค้าประวัติดีนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยลูกค้าบ่ต้องใส่เงินออกรถเลยจักบาทนะคะรถสภาพสวยๆแบบนี้ผ่อนอยู่ที่เก้าพันเท่านั้นนะคะลูกค้าผ่อนอยู่ที่เก้าพันนะคะรถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ โทรเข้ามาสอบถามเซลล์แคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้านะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีรายได้อาชีพที่ชัดเจนนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยลูกค้าลูกค้าเครดิตดีนะคะ ประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยบ่ต้องใส่เงินออกรถเลยจักบาทนะคะ รถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเซลล์แคทได้นะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยนะคะ รถสภาพสวยมากนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดอ่าโตหลังกระบะแคทบอยกันกันก่อนนะคะ มาเมืองไฟถ่ายค่ะลูกค้าไฟถ่ายนะคะเมืองครบทุกซอกทุกมุมนะคะลูกค้าเนาะไฟบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ สีนะคะ สีสม่ำเสมอแบบนี้นะคะ ลูกค้าสีสม่ำเสมอเลยมาเมืองค่ะ ดอกยางนะคะ ได้เป็นยางปียี่สิบนะคะ นี่เลย ดอกยางนะคะแน่นๆหนาๆนะคะ ลูกค้า เป็นแม็กขอบสิบแปดนะคะ แม็กบ่แตกบ่หักนะคะ ลูกค้าบ่ร้าวเลยนะคะ อาจจะมี อ่าตำหนิในการใช้งานเนี่ยค่ะ นิดนึงเนาะแต่ว่าบ่มีปัญหาในการใช้งานนะคะ แม็กสภาพสวยๆแบบนี้นะคะอ่าเดี๋ยวมาเมืองซุ้มล้อค่ะเพราะว่าจะเป็นซุ้มล้อนะคะ กับบ่มีอาการแกะการไขนะคะ ซุ้มล้อเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ ซุ้มล้อสภาพสวยๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง บันไดนะคะแน่นๆหนาๆนะคะลูกค้าบันไดแน่นๆหนาๆเลยนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะรถสภาพสวยๆเดี๋ยวแค่สิเปิด ให้มึงทีเดียวเลยนะคะ นี่ค่ะลูกค้าเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสภาพสวยแบบนี้นะคะ เบาะหนังสภาพสวยๆเบาะบ่ช้ำนะคะลูกค้าเบาะบ่ช้ำเลย เดี๋ยวมาเมืองแผงประตูค่ะ แผงประตูนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะลูกค้าแผงประตูบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลยโครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ แผงประตูค่ะ แผงประตูแคปนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ โทรเข้ามาสอบถามเซลล์แคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้านะคะ นี่ค่ะ เกะสามารถเปิดได้นะคะ แนววางแก้วน้ำสภาพสวยสมบูรณ์แบบบ่แตกบ่หักก้านแอร์นะคะบ่แตกบ่หักเลยค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงนะคะ มีเล่มดำเอกสารครบทุกอย่างนะคะ ลูกค้าเกะสามารถเปิดได้นะคะ ลูกค้าเกะสามารถเปิดได้สภาพสวยๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง รถสวยมากเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถแคปติดแคลิบอยนะคะ ที่สำคัญนะคะลูกค้าได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะคะรถสภาพสวยมากนะคะ ไม่หน่อยๆได้รถปีใหม่ไม่หน่อยพร้อมนะคะอ่ะเดี๋ยวมาเมืองค่ะ ดอกยางค่ะลูกค้าดอกยางนะคะแน่นๆหนาๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าดอกยางแน่นๆหนาๆเลยแม็กบ่มีแม็กนะคะบ่มีห้อยแตกห้อยร้าวนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะอ่าซุ้มล้อนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ นี่เลยค่ะ โช้คนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการขายหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน รถแคปสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นรถปี สิบเก้า นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากได้รถไปใช้งาน โทรเข้ามาสอบถามเซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าสองแปดหนึ่งห้าหนึ่งสามเก้านะคะ ต่อไปนะคะ แคทกสิพามาเมืองของเครื่องนะคะ ไปเมืองของเครื่องจ้า ลูกค้าเนาะค่ะกลับมาเมืองของเครื่องนะคะ ก่อนเมืองของเครื่องเนาะแคทก็อยากแบบว่าให้พ่อแม่พี่น้องทาง YouTube แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะคะแล้วก็พี่ๆที่กำลังมองหารถไปใช้งานนะคะ มาเมืองมุมกว้างกันก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องรถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้าเนาะเป็นเจ้า Isuzu D-max หนึ่งจุดเก้า Z นะคะลูกค้าเป็นรถปี สิบเก้า นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นรถแคปติดแคลิบอยนะคะลูกค้าซึ่งบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมนะคะ ติดแคลิบอยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องนะคะบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมเลยนะคะ คือแบบว่าตากแดดตากลมนะคะ แบบได้สบายเลยนะคะ มีหลังคามุงให้เรียบร้อยนะคะ เออบ่ต้องไปแบบเปียกฝนเนาะพ่อแม่พี่น้องนั่งอยู่ข้างหลังก็บ่ต้องไปเปียกฝนนะคะ สามารถบรรทุกของใส่ของได้นะคะบ่ต้องตากฝนตากแดดเลย รถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะอ่าราคาตั้งขายนะคะ อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้ารถสภาพสวยๆเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงนะคะ ที่สำคัญได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะลูกค้าที่สำคัญได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวมาเมืองของเครื่องค่ะ เครื่องเดิมเครื่องแท้แน่นอนนะคะ การันตี warranty ได้เลยนะคะ สามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะพ่อแม่พี่น้อง เจ้าตัวนี้นะคะกะเป็นฝาแฝดกันกับตัวอันที่แคทรีวิวไปเมื่อวานเลยนะคะ เจ้าตัวนั้นเนาะราคาสิอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ แตกต่างกันตรงไหนคะแตกต่างกันตรงไมล์นะคะ เจ้าตัวนั้นไมล์หลักหมื่น เจ้าตัวนี้นะคะ ไมล์แสนสองนะคะลูกค้าบ่ต่างกันหลายเลยนะคะ ทั้งสองคันกับไมล์หน่อยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องรถปีสิบเก้านะคะ ฝาครอบเครื่องค่ะลูกค้าเดิมๆนะคะฝาครอบเครื่องบ่แตกนะคะลูกค้าบ่แตกบ่หักอีหยังเลยนะคะ สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ฝาครอบเครื่องดำๆเงาๆงามๆฉ่ำๆแบบนี้นะคะดำๆเลยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะของเครื่องนะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะเพราะว่าจะเป็นการมากทุกอย่างนะคะก็เดิมๆจากโรงงานนะคะอ่ะเดี๋ยวมาเมืองค่ะของเครื่องนะคะแห้งๆนะคะดูค่ะของเครื่องแห้งๆเลย หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขนะคะของเครื่องนะคะบ่มีคราบน้ำมันนะคะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ อ่าทุกอย่างนะคะนี่เลยค่ะ สภาพสวยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกอย่างนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานคานบ่คดบ่หักบ่งอนะคะคานบ่คดบ่หักบ่งอ อ่ะห้องเครื่องสภาพสวยมากนะคะพ่อแม่พี่น้องนี่เลยบ่ว่าสิเป็นรายละเอียดต่างๆบ่ว่าสิเป็นพอนะคะกะเงาเงาดำดำฉ่ำๆแบบนี้นะคะ ใหม่ๆเลยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบมากนะคะลูกค้าคานหน้าบ่คดบ่หักบ่งอนะคะรถบ่มีส้นหนักคือความจมน้ำเค็มหรือว่าตัดต่อเครื่องยกเครื่องเปลี่ยนเครื่องบ่มีแน่นอน การันตี warranty นะคะ สามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ ลูกค้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เมืองรถบ่เป็นเนาะพาสร้างพาพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นเมืองรถเป็นมาเมืองรถได้เลยนะคะ การันตี warranty นะคะ เป็นรถคุณภาพเกรด เอ แน่นอนนะคะ นี่ค่ะ ตัวเพจนะคะ ตัวเพจรถนะคะกับสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ สภาพสวยๆนะคะของเครื่องโอ้โหสวยค่ะสวยแน่พ่อแม่พี่น้องของเครื่องนะคะแห้งๆแบบนี้นะคะลูกค้าบ่มีคราบน้ำมันเลยของเครื่องนะคะแห้งๆนะคะ สภาพสวยหัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะคานบ่คดบ่หักบ่งอเดี๋ยวมาเมืองหัวน็อตยึดฝากระโปรงค่ะลูกค้าหัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ นี่เลยค่ะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ อ่า ตรงฝากระโปรงนะคะก็เดิมๆจากโรงงานนะคะลูกค้าเดี๋ยวมามึงนะคะ เดิมจังใดนะคะ มึงจังใดเนาะเดี๋ยวเฮามามึงเลยค่ะเพราะว่าสิเป็นตัวสติกเกอร์นะคะ เพราะว่าสิเป็นเม็ดอาร์ทุกจุดนะคะ เม็ดอาร์ซึ่งฝากระโปรงเดิมนะคะ จะมีเม็ดอาร์ทุกจุดนะคะลูกค้าอ่ะเดี๋ยวมามึงค่ะลูกค้า หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างนะคะ เดิมๆจากโรงงาน จุดเม็ดอาร์นะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนรถรถบ่มีส้นหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะลูกค้าฝากระโปรงเดิมๆแท้แน่นอนจากโรงงาน แผ่นกันความร้อนนะคะลูกค้าแผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะบ่มีขาดนะคะ สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ลูกค้าบ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังเพิ่มเติมแล้วนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นเจ้า Isuzu D-max หนึ่งจุดเก้า Z นะคะ เป็นรถปี สิบเก้า นะคะ ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้พร้อมพ่อแม่พี่น้องนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้รถแคปติดแครี่บอยเกียร์ออโต้นะคะ เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์พ่อแม่พี่น้องแน่นอนนะคะรถสภาพสวยๆสีบรอนซ์เงินสีสวยๆสีฉ่ำๆสีสม่ำเสมอสีเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าสามารถออกรถได้ทุกอาชีพเลยขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ พี่ๆไอเนาะมีรายได้อาชีพที่ชัดเจนนะคะอ่าก็ออกรถกันไปไว้ใช้งานได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ประวัติดีเครดิตดีนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยบ่ต้องใส่เงินออกรถเลยจักบาทนะคะลูกค้ารถสวยๆแบบนี้ผ่อนอยู่ที่เก้าพันกว่าๆเท่านั้นนะคะ โอ้ยมีแครี่บอยติดมาเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมเลยบ่ต้องตากแดดตากฝนตากลมนะคะอ่าสามารถนะคะ บรรทุกสิ่งของต่างๆได้นะคะลูกค้าบรรทุกสิ่งของต่างๆได้เลยนะคะบ่ต้องตากแดดตากลมนะคะพ่อแม่พี่น้องรถสวยๆแบบนี้นะคะอ่าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ โทรเข้ามาสอบถามเซลล์แคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า เนาะ หรือว่าอ่ะอยากเข้ามาเมืองรถนะคะ มาได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกคาร์ร่มเกล้านะคะร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะลูกค้าเข้ามาเมืองรถกันได้เลยนะคะ มาลองขับกันก่อนได้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มาบ่ถูกเนาะกะโทรเข้ามาหาเซลล์แคทได้เลยนะคะ เดี๋ยวสิบอกรายละเอียดการเดินทางให้นะคะ ถ้าลูกค้ามาบ่ถูกนะคะกะเดี๋ยว add ไลน์เข้ามานะคะ เดี๋ยวแชร์ location ให้นะคะ มาเมืองรถกันก่อนได้เลยนะคะ รถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะ สามารถออกรถกับเซลล์แคทได้นะคะอ่าทางร้านนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับนะคะเซ็น เอกสารถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับทั่วประเทศนะคะพ่อแม่พี่น้องไฟแนนซ์รองรับเลยนะคะถ้าความสะดวกมานะคะ มีรถนะคะ บริการลูกค้าถึงเลยนะคะรถนี้นะคะพ่อแม่ อ่ะเมื่อนี้นะคะ ถ้าลูกค้ามาชมรถแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจอย่าลืมโทรมานะคะเมื่อนี้นะคะ ถ้าแคทบอกผิดประการใดนะคะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณตรงนี้นะคะ ขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะเมื่อนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เซลแคทในเด้อเวลาเซลแคทมีรถนะคะมาใหม่ๆนะคะ หรือว่ามาอัปเดตกันนะคะลูกค้าก็จังสิบ่ได้พลาดกันนะคะเมื่อนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมโทรมาหาเซลแคทเด้อมาปรึกษากันก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะ อย่าลืมโทรมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้นะคะเซลแคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีจ้า